มาเอาตักน้ำใส่ปูนมาเลย
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
พูดค่อยๆแม่เขาไปจับ
คนบ้าเห็ดลุยรอบบ่ายนะคะเนาะ ก็แผงนี้ก็ขึ้นแถวที่สามแล้ว
จากชีวิต โอ้ เจาะปูนอีกตัว เฮ้ยพูดมัน นี่เขาไปใช้อยู่เทียง เอาไม้เขาต้นไม้อยู่เทียงหน้าอยู่เทียงหน้าใคร กดเอาไว้ทางในเอาไปด้วย เอาไปใช้เกียงของฮะ
เอาเกียงไปไว้ใช้
ไปไว้ใช้เกียงเอามาแม่ อยู่ที่อยู่นี่เดี๋ยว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  ใช้ บ่มีเขาบ่ได้เอา
ต้องหักไม้เตรียมไว้ก่อนบักอันนี้เว้าบ่ฟัง
เอาเลยรักเลย ผมแรงตก
เมื่อไว้ใช้บ้างค่ะ
เอามาค่อยค่อยค่อยพูด มีมันบ่มีน้ำคอยนี่เขาบ่ได้เอา ไปหามาเลย ถ้าจะไปเอาอยู่ในท่งเกียงเขาอีกอันหนึ่งเอามา
นี่มันมาเสื่องไว้นี่ อิหยังนี่มาเบิ่งดู
ไปเบิ่งแม่ ไปเลย
มาเสื่องเอาหยังไว้นี่
เขาที่ไว้ขูดกับพระไปแม่เขาไว้ขูดกับพระคนไหน
มา ไปเลย
แม่เราก็ขูดกับพระละ ที่เจ้าเอาได้อยู่บ่ หาบ่มาลิงของคอยหลายอันเด้อ
นี่มันเอาหยังมาเสื่องไว้นี่
เขาที่ไว้ขูดกับพระนี่
งานเดินเร็วมากเลยนะคะ เรามานี่ก็ พอได้แถวหนึ่งก็กินข้าวเที่ยงกันนะ เพราะว่าเมื่อเช้ามัวแต่เราเจอเห็ดข้างทางเราก็เก็บขายเนาะ พอได้เงิน ไว้ซื้อกาแฟกิน จักสิได้จักบาท จักบาทก็เอา
เอียงเด็กเจ้าหันไปใส่ เอามานี่เจ้าจะขวนเถอะนะ แม่ของพี่ ปูนเอาให้มันเลยมันแข็ง มันที่นี่เราไปก่อไปเอาเจ้าไปจับ เอามันหักแล้ว โอ้ยมาตัว โอ้มาพี่ มันมันหิมมันเทิงมันแข็งมันแข็ง เออชอบลงมา มันแข็งมันล่างง่าย
ทางนี้แล้ว ทางโน้นได้สามแถว ทางนี้ก็จะขึ้นแถวที่สามแล้วนะคะ
โอ้ยง่ายเป็นสี ง่ายเราบอกง่าย นะ ง่าย ง่าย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  ง่าย กระตาสองกระตา พ่อพ่อในบ้านพ่อแล้ว ก็บอกข้าก็ใจว่าเดี๋ยวพ่อ โอ้มาไว้นี่ โอ้เป็นทุกอย่างซึ่งว่า
คนละ คือคนละเจ้า
ที่มันจุดมาที่สุดนี้ ให้ไปหู ตาไปข้ามไป
อืม
ลูกลูกหกหกหกคนขั้นเท่าไหร่พันสี่พันห้า โอ้มีโอ้มีมันเป็นเองมันเป็นมัน เอาฟังมาเจอเราอีกไปใส่
คือ
เอาอันนั้นให้ วนไปเนี่ย นี่
ฮะ
อีนับคนแล้วลูกขึ้นแล้วเอายับเข้าไป
ปูนปูน
บ่
ปูนสิเบิดเลย
เออไปเป็นแค่ข้าวเดียวเดียวไปเจียนเลย พักยับเข้าไป
ให้ปูนนิดดิ
เออเอายับใกล้ๆเข้านั่งเราต้องเอายับเข้าใกล้ อืม ใกล้ก็ใกล้พูดถอยไปถอยมาจะใกล้พูด ถอยออกก็หัน เออไปถอยไปถอยมากระตำแล้วถอยไปอีกโน่ เออยับออกพวกหัน โอเคคือมันก็จับง่าย เขานี่กระแทกไป ไม่เป็นคนเลยเป็นคนเอากระโปรงไว้ ให้ให้ให้มันหมด คนคนคนเลยตักใส่กับคู่ ใส่ใจคนทีทุกคนเออ ตักเปลี่ยนไปวันพ่อ พ่อแล้ว เขาได้เป็นน้ำเหี่ยแล้ว มันกินมันนั่นทุกวัน เอาอีกเดี๋ยวมันใช้ใจ ไปแล้วมันเอาคู่มากกว่าเปลี่ยนออกล่างออกใส่ไว้ไว้อะไร มีค่าขนาดรีบอะค่ะ รีบอะค่ะเอาไปแล้วเอามากก็คือปล่อยไปก็ไปช่วยมันน้ำมันมาเข้า ว่าพ่อมันก็ เอาเอามา มันจะเข้าไว้ ไว้
นี่ปูสองเห็ด ฮะนี่ปูสองเห็ด
ล่างแล้วบอกกับคู่จุ่มจุ่มว่าเอาว่าเอากับปูให้เขาเศร้ากินแล้ว ที่ใส่ใจกับคู่ควรควรน้ำ เอามันขึ้นมาอย่าง เออทูล่างไว้ให้ละ มันขึ้นมาให้ยัง เอาไว้มันเทพันหลายๆ ไม่เกี่ยวเขายังกินมัน
คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ